ถึงเวลาแล้ว สิเด็ดขวนพี่น้อง เด็ดขวนแล้วก็แบ่ง มันกินบ่ทันเด้นี่พี่น้อง มัน 3 กิโล เด็ดขวนแล้วก็สิเอาไปแช่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ แช่แข็งไปกินนะ เฮ็ดกับข้าว แล้วก็สิแบ่งไว้กินสด จักโลเนาะพี่น้องเนาะ กะว่ากินทันล่ะพี่น้อง งามค่ะพี่น้อง สดจากต้นนะ สั่งมาจากทางใต้ของอิตาลีเขาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยเพิ่นปลูก กิโลละ 15 ยูโรเนาะพี่น้องเนาะ งามค่ะ งามแน่ สวย สด กินแบบบ่ต้องแบบอันนี้ใจเลยพี่น้อง บ่มียา บ่มีหยัง โอเค เด็ดก่อนเด้อ